สวัสดีครับสวัสดีครับมือเดียวเลยว่าแบบพระจีนเลยนะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับที่5นะครับ นี่วันนี้ครับที่ช่อง7สีวันนี้ก็ นี่เจอคนแรกเลยเปิดรถทักทายจำไม่ได้อากาศมืด
ครับ สวัสดีครับ
นี่พี่เคนปอเพชรไข่แก้ว รู้สึกว่าจะโชว์ช่อง7ไม่ใช่ไฟแรกนะ แต่ก่อนมีเพชรศิลาด้วยนี่ใช่ไหม
ศิลาเพชร
ศิลาเพชรแล้วก่อนหน้านั้นมีใครไหม ที่เคยมาช่อง7
ยังไม่มีก็มีศิลาเพชรมาสองรอบสามรอบแล้ว
มีศิลาเพชร 2-3 รอบแล้วนะอ่ะวันนี้ก็พายอดพนม
ยอดมงคลยอดมงคลยอดมงคล
ปอเพชรไข่แก้ว ยอดมงคล ยอดพนมนี่ไปอยู่กับพี่ไก่แล้วลูกศิษย์เก่าเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วก็เพชรหัวหินตอนนี้ก็เป็นดาวดังอยู่จิตเมืองนนท์
ครับอันนั้น
ละ พาช้ำใจเยอะเลย <laughs> อ่ะนะครับ
ครับ ก็ยัง ช้ำใจแต่ก็ดีใจกับเขาครับที่เขาไปได้ดี
นะครับนี่ครับอ่ะเอางั้นไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูคู่มวยกันแล้วก็นั้นเราถามพี่เคนนิดนึงพี่เคน
ครับ
ของเราเป็นยังไงบ้างซ้อมกี่วันลดน้ำหนักเป็นยังไงบ้างอะไรให้ข้อมูลครับตรงนี้นิดนึง
ก็ซ้อมดีนะครับดีกว่าเพราะไฟต์ที่แล้วเพิ่งกลับมาไฟต์นี้ก็ได้หายใจไว้แล้ว ก็ซ้อมดีครับน้ำหนักก็มาเกินปอนด์หนึ่งน้ำหนักก็มาดีครับ
โอเคครับ
ครับก็มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ครับ
โอเคก็มาจาก ผมก็เคยไปนอนที่ค่ายอยู่นะโอเคดูที่จับพี่นอนด้วยผม
ใช่ หัวหินครับ
เป็นหินมีหอยพวกเรานั่งคอยมีหอยติดหิน
ครับ
อ่ะทีนี้ไปดูน้ำหนักกันไปดูน้ำหนักกันไปคู่มวยกันประจำวันอาทิตย์นี้นะครับไปดูคู่มวยกัน ว่ามีใครเป็นยังไงโอ้พี่ช้างนครศรีสวัสดีครับพี่ช้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่โอ้โหในเบอร์หนึ่งของภาคใต้มาแล้ว อ่ะนี่สวัสดีพี่เค นี่เคประดวยเด็ดเอ้ยเคประเด็นเด็ด เลขผิดละ
บิ๊กบอสบิ๊กบอส
นี่บิ๊กบอสนี่นะครับนี่นะครับเมื่อวานนี้พลิกระเบิดเถิดเทิงเลยบิ๊กบอสนะครับเมื่อวานนี้ขึ้นมาแย่งกันเล่นอะไรก็ไม่รู้แต่มันเล่นสองกลุ่มอ่ะหน้าตู้มันก็รอดตรงข้ามบิ๊กบอสลพบุรีแต่ในกลุ่มก็รอดแดงกันขึ้นมาไม่รู้เท่าไหร่เลยอ่ะแต่เล่นแดงก็ออกตัวได้ไม่เป็นไรอ่ะว่ากันเลยคู่ที่หนึ่งนี้ชัดชัยน้อยลักกี้บันเทิงกับเลิฟอินภูทารีสอร์ทนะครับ127 ปอนด์นะครับ คู่ที่2ฟ้ามงคลสอโชคมีชัย124 ปอนด์กับยอดมงคลนี่เมื่อกี้อยู่กับพี่เคนก่อนนะครับและคู่3แสนวลิต นะครับเบนซ์พระราม2ก็เด่นพยัคฆ์นะดูว่าจะลุ้นเสื้อสามารถได้หรือเปล่านะครับชนะมาตลอดแต่ไม่ได้ชนะในปีเดียวนะ แล้วก็คู่4ยอดอีทีกับปตททองทีวี133 ปอนด์วันนี้ช่อง7ครั้งแรกอีสานเหนือโชติบางแสน หรืออีสานเหนือสิทธิ์เอราวัณนะครับของเอราวัณเกียรติราชพลแล้วก็คู่5ยอดดอยขวัญอุบลต่างคนเคยมาโชว์ที่ช่อง7สีแล้วแล้วก็6สิทธิ์เอกก็เคยมาแล้ววอทนพสวงกับเพชรตะวันก็เคยมาแล้วเพชรตะวันงวดที่แล้วมารู้สึกว่าจะใช้สีเสื้อประธานโดอยุธยามั้งงวดนี้น่าจะเปลี่ยนสีเสื้อใหม่ไม่รู้ใครนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันและนี่คือคู่มวย7สีประจำอาทิตย์นี้6คู่ชูชื่น6คู่6รถฉีกทุกกระเป๋าฉีกทุกความมันนะครับเดี๋ยววันนี้บ่าย 2:30พบกันกับดอกฟินหัวใจมวยไทยภาคให้เข้าชี้เป้าให้รวยเราช่วยท่านได้นะครับสำหรับตัวช่วยวันนี้ก็094 787 8986 061 979 3299สวัสดีครับพี่ช้างพี่ช้างวันนี้พาใครมาต่อยเอาพี่ช้างหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับพาเลิฟอินโบตานรีสอร์ทมาครับ
พี่ถามนิดนึงชื่อเดิมมันชื่อเจ้าอะไรครับ
เลิฟอินเนี่ยครับ
ชื่อเลิฟอินเลยใช่ไหม
ครับผม
เห็นไฟหลังเพิ่งมาชนะไว้สวยเลย
วันนี้มา ครับผม
ร่างกายเริ่มดีแล้วนะ
เริ่มดีแล้วครับ
โอ้แต่ก่อนนั้นก็ดูแพ้มาน็อกตลอดนะ
ครับ
วันนี้มั่นใจไหมครับ
ก็สนุกครับ <laughs> สนุกครับ
สนุกนะวันนี้นะโอเคแต่ผมว่าคู่นี้สายต่ำแน่ใครโดนใครก่อนนะ
สนุก ครับผมครับ
ประเภท กดล่วงหมัดศอกแรงทั้งคู่นะ
ครับผมครับ
ของเราเป็นมวยทรงไหนครับพี่หลักๆเลย
ก็ประเภท ก็ดูตามเกมนอกได้ในได้
เดี๋ยวครับโอเคครับขอบคุณครับพี่ช้างครับวันนี้ขอรับชัยชนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาพบกันช่วงหลังนะวิจารณ์4คู่ตรงๆเลยวันนี้ว่าผมดอกฟินจะชอบใครเล่นตัวไหนได้เปรียบนะครับเล่นตัวไหนแล้วได้ตังค์นะครับอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับปิดตาชั่งเรียบร้อยแล้วนี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวนั่งทำที่บ้านเลยนะครับน้ำหนักมวยไปกันไวๆเลยวันนี้นะครับเมื่อเช้านี้เราเจอกันหน้าตาชั่งแล้วปิดตาชั่งเรียบร้อยแล้วนะน้ำหนักมวยเตรียมปากกากระดาษจดไว้นะครับน้ำหนักมวยก่อนเลยมาอย่างแรกเนี่ยชัดชัยน้อยนะครับทีมงานเกียรติเพชรเมื่อเช้าบางอนุสรณ์พามานะครับ127 ปอนด์ทวิกัดขาดนิดหน่อยนะครับขาดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับแล้วก็เลิฟอินนะครับสูง 175 เซนติเมตรเมื่อเช้าชั่ง 126.6 นะครับไปกินน้ำมาชั่งได้ 127 นะครับเท่ากับขาดจุด4นะครับสบายทั้งคู่มาขาดทั้งคู่นะครับ เรียกว่าใส่กันคู่นี้เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทั้งคู่เลยนะครับ ประเภทบูสู้ดีนะครับเลิฟอินเนี่ยนะครับก็เมื่อเช้ามีทางพี่ช้างนครศรีพามาฟอร์ม 5-6 ไฟหลังเนี่ยก็แพ้น็อกซะ 5-6 ไฟเลยนะมีชนะน็อกเด่นภูสิงห์นะครับแล้วก็ล่าสุดเพิ่งมาชนะน็อกเจ้าขุนโด่งที่อ้อมน้อยนะครับส่วนชัดชัยน้อยนี่ก็ฟอร์มสดนะครับมีแพ้น็อกให้กับเพชรทำสั้นไฟเดียวตอนนั้นชนะน็อกมา4ไฟนะครับ แล้วก็3ฟอร์มหลังนี้ชนะแตกฉลามเพชรชนะคะแนนฮาดิฟแล้วก็ชนะฉลามเพชรวันนี้ชอบไปที่ชัดชัยน้อยครับรูปร่างอาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่วันนี้มวยน่าเสียหัวจัดเล่นไปผมว่า แพ้ยากสนุกครับวันนี้อ่ะโค้ช2ฟ้ามงคลเมื่อเช้ามา 123.7 ขาดจุด3นะครับ แล้วก็เด่นพยัคฆ์ยอดมงคลเมื่อเช้ามา 125 ปอนด์ลด1ปอนด์เมื่อเช้าพี่เคนมาคู่นี้ล่าสุดเพิ่งเจอกันมาเจ้ายอดมงคลแพ้มาส่วนสูงนี่ก็เรียกได้ว่าเจ้า ฟ้ามงคลกับยอดมงคลเนี่ย174.5 พอกันเลยปาดหัวตัวเท่าต่อยกันมาวันนั้นก็เบียดสนุกเจ้ายอดมงคลหมดแรงไปแทนวันนั้นเป็นต่อก่อนเลย3ยกวันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ซ้อมดีวันนั้นหายไปนานวันนี้ยอดมงคลวันนี้เป็นมวยชอบนะครับเป็นมวยน่าลงทุนเลยวันนี้จะชนะเจ้าฟ้ามงคลนะครับยอดมงคลกับฟ้ามงคลนะครับอ่ะคู่3ของรายการแสนวลิตเมื่อเช้านี้คุณพ่อพามานะครับแล้วก็ทีมงานเทรนเนอร์คุณพ่อก็คือขุนเข่าเขย่าขวดสัญชัยจีระเกียงไกรนะครับเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้ 124.8 ขาดจุด2ผมดูมาดูหน้าตาซีดๆโทรมๆหน่อยนะเมื่อเช้าเนี้ยนะครับส่วนผู้ชกดันพยัคฆ์ศักดิ์ตูลเมื่อเช้านี้มาลดจุด7นะครับตั้งน้ำหนักลดก็ไปเรื่อยๆมาเลี้ยงๆอ่ะมากับเจ้า อะไรนะเด่นพยัคฆ์มากับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลผมอะไรพยัคฆ์ที่ต่อยมวยวันอะนะครับเทรนเนอร์ บางลีอาตอนนุสรนะครับไซบริสนะฟอร์มหลังก็แพ้ศักดิ์เล็กชนะอายาลาแล้วก็แพ้น็อกจอร์จพระเบกคอมแบทนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับชนะตะวันฉายชนะเพชรตาปีแล้วก็ชนะน็อกเจ้าไก่ทองนะครับมวยคู่นี้เจอกันวันนี้ผมออกไปที่เด่นพยัคฆ์ครับวันนี้รูปร่างก็ ปาดหัวตัวเท่าเลย170เท่ากันเลยวันนี้ไปที่เด่นพยัคฆ์เล่นมวยเจ้าบ้านไว้ครับวันนี้แพ้ยากครับคู่เอกยอดดีทีเมื่อเช้านี้มาน้ำหนัก ลดไป จุด 1.2 สอบนะครับก็ใช้เวลาลดประมาณสัก45นาทีส่วนอีสานเหนือเนี่ยมาเท่าพิกัดเลยเมื่อเช้ามาน้ำหนักดีปล่อยเวทขึ้นมา รูปร่างเมื่อเช้านี้เจ้ายอดดีทีเนี่ยยังใหญ่เลยนะใหญ่มากเลยนะครับ175เซนติเมตรทั้งหนาทั้งใหญ่เลยนะครับเป็นมวยเข่าเมื่อเช้าอาจารย์สมนึกต้นโศกพามานะครับจาก101ฟอร์มหลังก็ชนะ9กะลัดแพ้น้องบิวแล้วก็ชนะคะแนนใจเพชรนะครับส่วนอีสานเหนือ ชดบางแสนนะครับเมื่อเช้าก็ทีมงานเทรนเนอร์พามาแบ่งเป็น2ชุดชุดหนึ่งพาไปช่างที่รับเนินคนหนึ่งชุดหนึ่งอยู่ช่อง7นะครับจากกาฬสินธุ์นะครับต่อยในวัน2ไฟก็ดูเกือบชนะเดโจทั้ง2ไฟเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้มาชนะน็อกโฟกัสนายกสร้อยเวียงจันทร์เรียกว่ามาโชว์ช่อง7ครั้งแรกเลยทีมงานเอราวัณเกียรติรัชพลนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีแพ้ไม่เอกฉันท์เดโชแพ้คะแนนเดโชแล้วก็ชนะน็อกโฟกัสอ่ะมวยคู่นี้เจอกันผมชอบมวยรองนะครับวันนี้ชอบอีสานเหนือนะครับหน้าเสือพิโชติผมคิดว่าน่าจะขยับขยายได้อาวุธเยอะกว่านะครับวันนี้แต่ไปปลายก็อาจจะแพ้ได้นะเพราะเจ้าวิธีใหญ่มากเลยนะครับคู่นี้ผมเชื่อว่าขึ้นมาเนี่ยได้ลองอีสานเหนือแน่เพราะรูปร่างสรีระ นะครับแต่เบียดไปนี่ผมว่าสนุกอ่ะอาวุธมันแรงหัวใจดีด้วยวันนี้อ่ะวันนี้ติดดาว2ตัววันนี้ถ่ายรูปไว้2คนนะคนที่1ก็อีสานเหนือนะครับตัวที่2ก็ ยอดมงคลนะครับเดี๋ยวลงรูปไปดูถ่ายไว้2คนวันนี้อ่ะวันนี้จากลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับชื่อช่องช็อตเด็ดมวยเต็งช่องเก่าปิวไว้เมื่อวันก่อนเนี้ยโอ้แค้นมากเลยไม่รู้ไม่เคยลงเว็บไม่ได้รับเว็บไม่ได้อะไรเลยโอ้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะสวัสดีครับ อ้อตัวช่วยนะครับรายวัน199 บาทนะครับ0947878986 061 979 3299และรายการ RWS รายการวัน ลุมพินีทุกวันศุกร์แล้วก็วันไฟไนท์รวมถึงมวยเด็กทุกวันจันทร์ผมไปพากย์ด้วยตัวเองนะครับอ่ะช่วงนี้ก็รายวันผมก็วันอังคารกับวันจันทร์ผมก็จะไม่ค่อยได้พากย์แล้วนะครับมวย5ยกสู้กรรมการไม่ไหวเหนื่อยนะครับเอาที่มัน เล่นได้ดีกว่านะครับแล้วก็ไปเล่น100 200เล่นได้ด้วยสนุกด้วยนะเวทีมวยปทุมไปดูมวยกันมวยเด็กสนุกมากไม่มีมายาด้วยอ่ะสวัสดีครับ อ้อลืมไปทีมงานมวยเด็กก็จริงอ่ะแต่ทีมงานที่มาเนี่ยไม่มีเด็กเลยนะครับ สวัสดีครับ